ตะเอ๋ ทำอะไรกัน สองหนุ่มครับสองหนุ่มติมต้า กำลังเล่นอยู่ครับเพื่อนๆระหว่างที่คุณแม่ทำกับข้าวหลังบ้านครับนี่
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้แม่ยอง มีอาหารมานำเสนอค่ะ วันนี้เราจะทำพะโล้ขาหมูโอวัลตินนะคะนี่กำลัง
ใช่ นี
นี่
่
โขลกเครื่องอยู่ค่ะ
โขลกเครื่องอยู่โขลกเครื่องอยู่ตอนนี้
มีไอ้นี่ค่ะ มีกระเทียม แล้วก็ รากผักชีค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็มี่
ใช
พริกไทยแม่ลืมเลย พริกไทย แม่ลืมเลย
มีพริกไทยด้วยครับเพื่อนๆสามอย่าง
มีพริกไทยด้วยค่ะ สามอย่างกับสามเกลอเขาเรียกสามเกลอค่ะ
สามเกลือ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวแม่กำลังโขลกอยู่
แต่ เนี่ยแม่กำลังตำเครื่องอยู่ครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวให้เอียดก่อนตอนนี้ยังไม่ได้ที่ค่ะ
นี่ครับพี่ดำอยู่นี่ครับ พี่ดำนี่ เดี๋ยวช่วยแม่ด้วยพี่ดำบอกช่วยแม่ด้วยครับผม เดี๋ยวเราไปดูน้องๆหน้าบ้านกันครับว่าน้องๆทำอะไรเดี๋ยวให้คุณแม่ตำเครื่องไปก่อนครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์ครับคุณแม่ก็หยุดงานด้วย นี่ก็มาดูตอนเช้าครับหลังจากกินกันอิ่มเนี่ยนี่น้องน้อยครับเพื่อนๆทำไมครับน้อยน้อยทำอะไรลูกเอ๊ะ คุยกับพ่อหน่อย น้อยน้อยคุยกับพ่อหน่อย น้อยบอกน้อยไม่คุยน้อยจะนอนพักผ่อนอ่ะนี่ น้องน้อยครับน้องน้อยสุดสวยครับ แล้วก็ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแม่วันด้วยนะครับที่สนับสนุนนะครับ ขอบคุณแม่วันมากๆครับจะได้เป็นสองอันเพื่อให้น้องได้ชมวิวหน้าบ้านครับเพื่อนๆ นี่ นะชมวิวอะไรเนี่ยสุดหล่อสุดหล่อตาตีอีกแล้วอ่ะจะหลับอีกแล้วอ่ะ นี่สุดหล่อพ่อ สบายไหม ติมบอกว่าสบายครับพ่อไม่ต้องห่วงติม <laughs> นี่ก็จะมองหน้าบ้านเห็นนะ โอ้โหสบายเลย นี่เดี๋ยวคุณชายติมนี่ ไงครับ สบายสบาย ก็ คุณลาต้าเหรอครับ โอ้โหคุณลาต้าโดนฉลามกินครับตอนนี้นี่ครับคุณลาต้า ลาต้าบอกลาต้าโดนฉลามกินครับพ่อตอนนี้ นี่นอนสบายเลยครับตอนนี้ตัวฉลามนี่ก็วันนี้ก็เอาลงมาเพื่อที่จะ กำจัดขนให้น้องครับแล้วก็ซักเพื่อทำความสะอาดครับวันนี้ แต่น้องลาต้าขอยืมนอนแป๊บหนึ่งครับเพื่อนๆเดี๋ยวพ่อต้องกำจัดหมดเลยครับวันนี้คือทั้งหมอนของพี่อ้วนแล้วก็ที่นอนของน้องวันนี้คือจะเอาลงมาซักหมดเลยครับ เพื่อให้น้องกำจัดขนพวกนี้ครับ ก็เป็นวันอาทิตย์ตอนเช้าๆนะครับเพื่อนๆตอนนี้คุณแม่กำลังทำกับข้าวอยู่ครับผม ต้าไม่ช่วยแม่หรอกนะต้าบอกว่าต้าไม่อยากช่วยหรอกครับต้านอนดีกว่าต้ากินอิ่มแล้วครับนี้เปลี่ยนบรรยากาศจากเตาแก๊สกลายเป็นเตาถ่านนะครับ วันนี้ขอใช้เตาถ่านคุณแม่อยากใช้เตาถ่านครับวันนี้ก็เลยจัดไปครับ
นี่แม่จะเอาโอวัลตินใส่ขาหมูค่ะ
ใช่โอวัลตินใส่ขาหมู
วันนี้เราทำขาหมูใส่โอวัลติน
ครับเมนูใหม่ครับเมนูใหม่ครับวันนี้
เมนูใหม่เมนูใหม่
แม่ยองทดสอบก่อนครับว่ากินได้หรือไม่ได้
ได้ค่ะได้ค่ะ
นี่ควันอุกเลยครับควันอุกเลยตอนนี้
กินได้ค่ะอร่อยค่ะ
เดี๋ยวเราแม่เอาช้อนมากวนหน่อยหนึ่งครับ สูตรนี้มาจากไหนเนี่ยแม่
ดูใน YouTube
จาก YouTube เหมือนกันครับ ก็ลองมาทำดู
ดูใน YouTube ค่ะ แต่อร่อยนะคะแม่เคยทำกินแล้วค่ะ
นี่
ก็ดูจาก YouTube เหมือนกันค่ะเดี๋ยวก็จะเปื่อยแล้วค่ะแป๊บนึง
ใช่ครับเดี๋ยวรออีกหน่อยครับเพื่อนๆ ตาเอ๋ ทำอะไรกัน สองหนุ่มครับสองหนุ่มหนุ่ม ติมต้า กำลังเล่นอยู่ครับเพื่อนๆระหว่างที่คุณแม่ทำกับข้าวหลังบ้านครับนี่ กำลังเล่นนะติมบอกไม่ไหวแล้วติมไม่ไหวแล้วติมเดินหนีก่อนเลยครับเพื่อนๆนี่ติมเดินหนีน้องแล้วติมบอกว่าโอ้ยตาเอ้ย อะไรนักหนานี่เนี่ยนี่เนี่ย ตาตบหัวพี่ติมอีกแล้วอ่ะ เมื่อวานครับเพื่อนๆไม่ได้ถ่ายแต่ว่าติมนอนหลับสบายอ่ะแต่ต้ากัดคอพี่ติมเลยอ่ะกัดจนพี่ติมตื่นอ่ะ สุดยอดจริงเลยคุณลาต้านี่นี่ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกับข้าวแม่เสร็จยังครับเล่นกันไปก่อนนะครับหนูๆทั้งหลายนะครับผม เล่นไปก่อนครับเดี๋ยวพ่อไปดูกับข้าวแม่ก่อนครับผมก็มาเจอขาหมูพะโล้แล้วครับเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับคุณแม่บอกเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราตักให้ดูนะคะ
ครับขาหมูพะโล้ครับ
วันนี้ไม่ใส่ไข่นะคะทำ
เฮ้ยไม่ใช่ขาหมูพะโล้ดิขาหมูโอวัลตินครับ
<laughs>
ขาหมูโอวัลตินครับ
หวาย
นี่ครับ มีโอกาสจริงๆอยากให้ทำให้ FC กินมากเลยครับ นี่ เป็นไงครับดูครับ
อันนี้คือ ต้นผักชีค่ะ
ใส่ต้นผักชีเลยครับ
เราตำไปแล้วแล้วก็ใส่เพิ่มอีกนิดนึง จะได้หอม
ดูเป็นไง
ๆนี่น่ากินไหมคะ
นี่ดูครับร้อนๆชึกน่ากินมาก
น่ากินไหมคะ FC
น่ากินนะครับ
ค่ะ
ยอกันเองก่อนครับแต่คนอื่นกินอร่อยเปล่าไม่รู้นะครับแต่ต้องยอกันเองก่อน
ไม่รู้ ใช่พ่อยิ้มมากินอร่อยอยู่แล้วแต่คนอื่นไม่รู้นะ <laughs> คนอื่นไม่รู้
<laughs> ใช่ครับ วันนี้เราก็จบภารกิจครับทำพะโล้หมูใช่ไหมครับแม่อ้าว
ใช่ค่ะพะโล้ขาหมูใส่โอวัลตินค่ะ
ครับผม
วันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีมากๆนะคะเพื่อนที่เข้ามารับชมช่องมายิ้ม channel นะคะ
คร
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีครับบ๊ายบาย